สวัสดีครับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าทุกท่านนะครับสำหรับ EP นี้แอดมินก็มีข่าวสารมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าได้ติดตามรับชมรับฟังกันเหมือนเช่นเคยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับแอดมินและทีมงานด้วยนะครับ มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกโรดี้ลั่นได้บัลลงดอร์เพราะเล่นคงเส้นคงวาสุดโรดี้นะครับเขาได้บอกว่าการที่เขาได้รางวัลบัลลงดอร์เพราะว่าเขานั้นเล่นคงเส้นคงวาที่สุดนะครับ ปัจจัยสำคัญที่โรดี้มิดฟิลด์วัย 28 ปีได้ตอบสื่อว่าสิ่งไหนที่ทำให้เขาได้คว้ารางวัลบัลลงดอร์มาครองโดยเจ้าตัวเลือกที่จะตอบแบบมั่นใจว่าการเล่นได้คงเส้นคงวาที่สุดคือปัจจัยที่ทำให้ตนเองนั้นได้รางวัลบัลลงดอร์ในปี 2024 พร้อมเชื่อว่ายังพอมีลุ้นการกลับมาในการเล่นในซีซั่นนี้ได้ เขาได้บอกว่าผมได้รางวัลนี้เพราะว่าผมได้เล่นคงเส้นคงวาซึ่งเป็นสิ่งที่ทำได้ยากที่สุดในวงการฟุตบอลผมเป็นนักเตะที่เล่นได้คงเส้นคงวามากที่สุดในฤดูกาลที่ผ่านมาผมรู้สึกว่าตัวเองมีโอกาสกลับมาในฤดูกาลนี้มันเป็นไปได้และผมสามารถทำให้มันเกิดขึ้นได้ตอนนี้ผมกำลังฟื้นตัวอยู่ผมไม่กดดันอะไรทั้งนั้นและสิ่งที่สำคัญคือการฟื้นฟูสภาพร่างกายในแบบที่ดีที่สุด นี่เป็นฤดูกาลที่ต้องแข่งขันกันนานมันยังมีศึกชิงแชมป์สโมสรโลกแบบใหม่รออยู่ด้วยผมมีโอกาสที่จะกลับมาได้นี่นะครับเจ้าตัวก็ได้ตอบนะครับว่าเหตุและปัจจัยที่ตัวเองนั้นได้รางวัลบัลลงดอร์นะครับมาจากอะไรเจ้าตัวก็ได้ตอบแบบมั่นใจนะครับเพราะว่าฤดูกาลที่ผ่านมานะครับสามารถเล่นได้คงเส้นคงวาที่สุดนะครับ มาดูข่าวที่2กันต่อเดี๋ยวรู้กันดิอาร์ตขอท้าผู้คนโปรดสงสัยในเรือใบได้เลยรูเบน ดิอาร์ตเซนเตอร์แบ็กพันแกร่ง วัย 27 ปีของแมนซิตี้นะครับยอมรับว่าตอนนี้นะครับทีมกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ยากลำบากแต่ว่ามองในแง่ดีเส้นทางการลุ้นแชมป์ยังอีกยาวไกลพร้อมขอร้องผู้เล่นที่ตั้งข้อสงสัยในตัวของพวกเขาโปรดทำแบบนั้นต่อไปเพราะว่าแมนซิตี้ทีมนี้จะ comeback รูเบน ดิอาร์ได้กล่าวถึงเรื่องนี้นะครับเขาได้บอกว่าได้โปรดสงสัยในตัวเราต่อไปได้เลยมันยังไม่มีทีมไหนหมดโอกาสในการลุ้นแชมป์หรอกนะมันคือการแข่งขันกันในระยะยาวเราเพิ่งผ่านไปไม่ถึง1ใน3ของซีซั่นและมีอีกหลายอย่างเรารู้จักพรีเมียร์ลีกเป็นอย่างดีและรู้เช่นกันว่ามันจะเป็นฤดูกาลที่บ้าคลั่งในแง่ของเวลาสำหรับการฟื้นร่างกายดังนั้นตอนนี้เราต้องรับมือดิอาร์ถูกถามต่อนะครับว่าตัวเขากำลังเจอช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดตั้งแต่ย้ายออกจากเบนฟิก้ามาร่วมแมนเชสเตอร์ซิตี้ในปี 2020 หรือไม่ เจ้าตัวก็ได้ตอบคำถามนี้นะครับเขาได้บอกว่ามันตอบได้ยากนะซีซั่นที่แล้วเราก็เจอความยากลำบากก่อนคริสต์มาสแม้แต่ปีที่เราได้3แชมป์เราก็มีช่วงเวลาแบบนั้นเราเรียกมันว่าเดือนมกราอันมืดมิดเหตุผลที่แมนซิตี้ทีมนี้ประสบความสำเร็จอย่างมากก็คือการแสดง character และรวมใจเป็นหนึ่งเมื่อเจอเรื่องยากเราจำเป็นต้องทำให้ได้อีกครั้ง นี่นะครับรูเบน ดิอาร์นะครับได้บอกว่าใครก็ตามนะครับที่สงสัยใน Manchester City นะครับก็ให้สงสัยต่อไปนะครับ และแมนซิตี้ของเรานะครับจะสร้างปรากฏการณ์และก็สร้างเซอร์ไพรส์ให้กับผู้คนเหล่านั้นโปรดรอต่อได้เลยนี่นะครับนี่ก็เป็นข่าวของรูเบน ดิอาร์ข่าวที่2นะครับ มาดูข่าวที่3กันต่อแฟนเรือเฮไม่สุดออเตก้าเป็นแค่มือ3 แฟนบอลแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเรานะครับที่ต่างตั้งความหวังว่าจะเห็นสเตฟานออเตกานายทวารมือ2ของแมนซิตี้จะได้รับโอกาสในการประเดิมแข้งในนามทีมชาติเยอรมันชุดใหญ่แต่ว่างานนี้ต้องรอไปอีกนะครับหลังจากตอนนี้นะครับได้มีการระบุคนเฝ้าเสา ตอนนี้นะครับได้มีการระบุตัวคนเฝ้าเสา2เกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วจากรายงานของสปอร์ตบินระบุว่านาเกมันนะครับได้ลำดับสเตฟานออเตกาเป็นแค่มือ3นะครับโดยเกมแรกในวันเสาร์นี้นะครับที่ไฟบวกวันที่ 16 พฤศจิกายนนะครับเป็นหน้าที่ของโอลิเวอร์เบลมันจากฮอฟเฟนไฮนะครับส่วนอีกคนนะครับจะแสดงฝีมือในวันที่ 19 พฤศจิกายนที่ไปเยือนกรุงบูดาเปสต์นะครับ จะมอบโอกาสให้แก่อเล็กซานเดอร์ นือเบิร์นแห่งสตุตการ์ดนะครับแต่ว่าอย่าเพิ่งหมดหวังไปนะครับเพราะว่าออเตก้าของเรานะครับไว้คอยลุ้นช่วงศักราชใหม่อีกทีในเดือนมีนาคมปี 2025 นะครับเพราะว่ามือหนึ่งตัวจริงอย่างมาร์คอันเดอร์เซเกนนะครับยังฟื้นฟูอาการบาดเจ็บไปอีกนานนะครับก็ส่งกำลังใจเป็นกำลังใจให้กันนะครับขอให้สเตฟานออเตก้านะครับสามารถ comeback ขอให้ครั้งใหม่ครั้งหน้าในปี 2025 นะครับถูกเรียกติดทีมชาติอีกครั้งหนึ่งแล้วก็แสดงให้เห็นถึงฝีมือของเจ้าตัวที่มีนะครับ เอาละครับสำหรับ EP นี้แอดมินแนะนำข่าวสารต่างๆมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหากพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้ามีความคิดเห็นประการใดสามารถพูดคุยคอมเมนต์กันมาที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับ EP นี้แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ